มาดูเที่ยวที่15ท่านผู้ชม ประเภท40ใบพาย เที่ยวที่15นั้นเป็นเรือในสาย4หงฟ้ามหาราชถูกบรรจุในร่องน้ำสีแดง ส่วนร่องน้ำสีน้ำเงินนั้นเป็นหน้าที่ของสุครีพคลองนทีครับท่านผู้ชมเป็นเรือเที่ยวต่อไปนี้
เอาละครับเที่ยวนี้ หงฟ้ามหาราช 11 สนาม 8 แชมป์เมื่อปีที่แล้ว ปีนี้ได้ไปแล้ว2 แชมป์ นะครับไม่รู้ว่าจะลบสถิติตัวเองได้หรือไม่ทีมงานดาบเรียม กับ4ทหารราชสีห์ผู้ภักดีต่อแผ่นดินครับ4ผู้ใหญ่บ้านให้การดูแลและช่วยเหลือตลอดเรื่อยมาหงฟ้ามหาราชแต่วันนี้มาพบเรือพี่น้องที่เดินทางมาจากจังหวัดหนองคายสุครีพครองนทีถ้าปลาเป็นภาษาตามพจนานุกรมก็สุครีพก็แปลว่าลิงเหรอครับ ครองนที นะครับวันนี้เอาแล้วครับพี่น้องจากตำบลกวนวัน อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย สุครีพครองนที
มาแล้วจ้า
เอาละไว้เอาแล้วว่ามาแต่ของเขาของเราก็มากับฮีโร่สารพาพอไปให้มามีเท่าไหร่ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวเขาบอกว่าเรื่องเที่ยวนี้เก่งเจอเก่งเหงเจอเหงตัวเต็งและตัวตึงในสนามเป้าหมายมีไว้พุ่งชนไม่ย่นไม่ยุบไม่ท้อไม่แท้ไม่เหลียวไม่แหลไม่เทคแกกูต่อก่อนเขาบอกว่าดาวเด่นจากเมืองกรุงพบกับดาวรุ่งจากภูทรเที่ยวนี้ศรีสะเกษเจอกับหนองคายหนองคายเจอกับศรีสะเกษไม่อยากจะเซตแล้วใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวสายน้ำแตกกระสานสารเซนเอาเลยสองฝากฝั่งละน้ำมูลสีขาวคุณเริ่มจะว้าวุ่นแล้วเอาแล้วคุยกันไปลงตัวแล้วเริ่มอัดเริ่มเบียดเริ่มเสียดเริ่มสีเริ่มบีกันออกมาแล้ว
311ต่อจากนี้มาดูที่ว่าทีมงานจากพี่น้องศรีสะเกษในนามหงฟ้ามหาราชที่อยู่ในร่องน้ำสีแดงจะสามารถหนีรอดปลอดภัยเอา3คะแนนได้หรือไม่ต้องมาถามสุพีคอเจ้าหน้าที่พี่น้องจากหนองคายอยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงินมาดูสิว่าคู่นี้ใครไม่ได้ดูต้องไม่มีความมันและประกันความมัน5ดาวตอนนี้เปิดไปพายหงายมือเข้ามาเข้าเกียร์1กระชากเกียร์2หนีเกียร์3ออโต้เกียร์4หนีก็ไปเป็นเกียร์5เกียร์6เกียร์7เกียร์8เกียร์9รอรับเงินดิจิตอลกันได้เลย
มาดูเรือคู่นี้กันท่านผู้ชมมองตาเปล่ายังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกว่าไปไปใส่กันมาเป็นคู่กี่สูสีจูจีกันมาใครจะอยู่ใครจะไปใครจะไปใครจะอยู่จับตาดูดีครับท่านผู้ช
ถือว่าไม่ธรรมดาละเที่ยวนี้โอ้โหดูดีๆจะมีพยายามสุครีพพยายามสปริงตัวนี้มาพยายามสปริงตัวนี้มาก็แล้วว่าไงหงฟ้ามหาราชหงฟ้ามหาราชพยายามขยับบี้พยายามขยับบี้มาบี้มาบี้มาสุดท้ายก็
ม
รวด
เข้าเส้นชั
เข้าเส้นชัย
ย ก็อย่างที่บอกแล้วครับเหลือเที่ยวนี้สนุกจริงๆ
ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลเรือเที่ยวที่ 15 ระหว่างเรือหงส์ฟ้ามหาราชร่องน้ำแดงพบกับเรือสุครีพคลองนทีล่องน้ำสีน้ำเงินผลการแข่งขันครับคณะกรรมการเส้นชัยร่วมตัดสินให้เรือที่อยู่ล่องน้ำสีน้ำเงิน สุครีพคลองนทีเป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวนี้